สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแกะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นท้องฟ้าจำลองนะครับที่เสียบกับ USB นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ในรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับจะส่องขึ้นไปบนเพดานนะครับ เพื่ออาจำลองเป็นท้องฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าต่างประเทศนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเขาก็มีพวงกุญแจแถมมาให้นะครับนี่ครับหนึ่งอันนะครับ อ่าแล้วก็มี อ่า ใบแบบขอบคุณนะครับ แล้วก็กรุณาให้ห้าดาวนะครับ มาดูในส่วนของตัวสินค้ากันนะครับนี่ครับ ขนาด ไม่ใหญ่นะครับ ขนาด เล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับสามารถหมุนได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะหมุนปรับ ไฟอะไรหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเสียบกัน ในรถยนต์นะครับ ดูว่ามันจะเป็นท้องฟ้าจำลองจริงไหมนะครับ มันจะสวยไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในรถนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบ USB ตัวนี้ดูนะครับ ว่าแสงไฟจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยงามไหมนะครับ อ่า ใช้สำหรับตกแต่ง เพดานรถนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อ่า นี่ครับเพื่อนๆ เสียบแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็สวยงามอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับหมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แสงไฟนะครับ นะครับ สามารถที่จะเลือกรูปแบบลายได้นะครับ เป็นจุดเยอะๆ จุดใหญ่ๆก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ครับ อ่า นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ใช้รถนะครับ ที่จะ อ่า ต้องการตกแต่งนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับ นี่ครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ แค่เสียบนะครับ นี่ครับ ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ